เรามาภาวนาภาวนาแปลว่าเจริญ เราเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราเช่นเราระลึกถึงลมหายใจ ถ้าเราไม่เผลอ ไม่ลืมนั่นก็เรียกสร้างสติขึ้นมาสัมปชัญญะรู้ตัว ว่าลมเป็นยังไงและจิตของเราเป็นยังไงด้วยในปัจจุบัน และอาตปาก็ความเพียร เพียรให้มันดี ให้มันอยู่จริงๆให้มันละเอียดจริงๆให้มันสบายจริงๆนี่เรียกว่าเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราเพราะคุณธรรมเหล่านี้สติสัมปชัญญะอาตปะเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ในกิจการทุกอย่าง ถ้างานของเราเราลืมว่าเราทำอะไรอยู่ เราลืมว่าวิธีที่จะทำให้มันดี แต่ไม่ได้สนใจว่าเรากำลังทำอะไร ไม่ได้เอาใจใส่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำให้มันดีงานนั้นก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ ต้องมีคุณธรรมสามอย่างนี้จึงจะสำเร็จได้ขึ้นมา และโดยเฉพาะอย่างนี้งานจิตใจของเราที่จะต้องอบรมที่จะต้องแก้ไข ก็เราทุกข์อยู่ในโลกเนี่ยมันไม่ใช่ทุกข์เพราะอากาศเพราะทุกข์เพราะการเมืองหรือทุกข์เพราะเศรษฐกิจทุกข์เพราะใจเรานี่แหละ ใจของเราถ้าไม่ได้อบรมก็เป็นตัวทุกข์ ถ้าอบรมดีแล้วก็เป็นตัวบุญ เราจะเอาแบบไหน ถ้าเรามีบุญหมายความว่ามีความสุขที่เราสร้างขึ้นมาด้วยสร้างเหตุแห่งความสุขที่ดีที่ไม่เบียดเบียนใคร ใจของเราก็เบิกบานขึ้นมา ไม่ได้เอา ความคิดอะไรมาทำลายตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่ในโลกก็บ่นเรื่องภายนอกนั่นไม่ดีอันนี้ไม่ดีไอ้ยิ่งบ่นก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ เพราะธรรมดาของโลกก็ต้องเป็นอย่างนั้น แดดก็ต้องร้อนลมก็ต้องเย็น นอกจากว่าแดดผสมกับลมมันก็เลยเป็นลมร้อน แต่มันธรรมดาของโลกเขาผสมกันแบบนั้น แต่จะไปโทษเขาได้ไงเขาไม่ได้เคยสัญญากับเราไว้เขาโลกนี้จะให้ความสุขเราเองต่างหาก อยากจะเกิด เห็นว่าเอาช่องนี้มันดีแล้วก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในโลกนี้ เราเองต่างหากที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สัญญาว่าเขาจะให้อากาศดีตลอดเวลาแล้วเศรษฐกิจจะดีแล้วครอบครัวจะดีอะไรก็ดี เราเองต้องทำตัวของเราให้ดี แต่ข้อที่สำคัญที่สุดก็ทุกข์จากสิ่งภายนอกมันไม่ได้ทับถมจิตใจเหมือนกับว่าทุกข์ที่เราสร้างจากภายใน ก็เลยวิธีแก้ก็มาจากภายในด้วย ถ้าเราอบรมจิตใจของเราให้ดีแล้ว มีทานมีศีลมีภาวนา ภาวนาก็มีสติมีสัมปชัญญะมีอัตตปะ คุณธรรมเราเนี่ยเป็นที่รักษาเราได้ใจของเราแทนที่จะทุกข์ก็กลายเป็นตัวบุญ ถ้าใจเป็นตัวบุญแล้วจะไปกลัวอะไรที่ไหน เหมือนกับเรามีทรัพย์สมบัติภายใน ถ้าขาดจากภายนอกเราของเรายังมีอยู่ แต่ถ้าเราสั่งให้ดีที่สุดจะมีสักวันมันกินไม่หมดเลย ความดีจากภายในมันดีถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามไป อย่าไปบอกนั่นปัญหาจากภายนอกปัญหาภายในแหละเนี่ยตัวการ แต่วิธีแก้ก็อยู่ตรงนี้ เมื่อแก้มันก็สุขอยู่ตรงนี้ ถ้าสุขอยู่ตรงนี้เราจะทุกข์ที่ไหน อยู่ที่ไหนเราก็สุขเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราพยายามอบรมจิตใจของเราให้เจริญคุณธรรมทุกวันทุกวัน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเข้าออก ให้ใช้เป็นประโยชน์ อย่าเอาชีวิตของเราไปเที่ยวทิ้งให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาสร้างคุณธรรมขึ้นมา จนเป็นสมบัติภายในจิตใจของเรามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มาจากไหนก็มาจากใจเรานี่แหละถ้าเราอบรมให้ดี